เหรียญเหมราช บทที่ 8 ลีเมพับหนังสือพิมพ์แล้วโยนไปที่เก้าอี้ตัวถัดไปพร้อมกับถอนใจออกมาดังๆอาคังฉันหมดความอดทนแล้วนะเพื่อนของแกทำไมป่านนี้ยังไม่ลงมากินข้าวสักทีเขารู้ไม่ใช่หรือว่าเราจะกินกันกี่โมงทำไมต้องให้ผู้ใหญ่รอด้วยเสียมารยาทจริง ขอโทษฮะแม่ผมจะไปตามเขาเอง ลีเมสายหน้าอยากจะบ่นต่อแต่ก็เวทนาลูกชายอาคินเป็นหนุ่มแล้วก็จริงแต่จิตใจยังสุภาพอ่อนโยนเกรงใจคนอื่นร่ำไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวน้อยที่เขาพามาด้วยหล่อนมีทีท่าวางอำนาจเหนือเขาอยู่ตลอดเวลา ลีเมมองเห็นเมวลีเหมือนหนึ่งเห็นตัวตนของหล่อนในสมัยยังสาวดื้อดึงเอาแต่ใจเพื่อให้ชนะโดยไม่ยอมคำนึงถึงสิ่งใด ไม่ต้องไปหรอกคุณคัง ซกเตียงเข้ามาพอดีหล่อนโบกมือให้อาคินนั่งลงอย่างเดิม คุณเมวลียังไม่รับประทานเธอจะรอเสี่ยเล็ก รอทำไม ลีเมถามห้วนๆเมื่ออาคินกลับบ้านหล่อนก็พยายามทำงานให้น้อยลงเพื่อจะได้มีเวลาอยู่กับลูกชายให้มากขึ้นแต่กลับต้องมาหงุดหงิดใจเพราะพฤติกรรมของเมวลีที่เริ่มจะเรื่องมากขึ้นทุกวัน แล้วนี่เขาอยู่ไหน ห้องนั่งเล่น ซกเตียงไม่ได้อธิบายต่อว่าห้องนั่งเล่นซึ่งอยู่ชั้นล่างของคฤหาสน์บนยอดเขาสามารถมองผ่านหน้าต่างกระจกเห็นรถทุกคันที่แล่นขึ้นมาได้ในวินาทีแรก ซกเตียงขึ้นมาตามเมวลีที่ห้องนอนเมื่อไม่พบจึงลงมาข้างล่าง บังเอิญได้ยินเสียงเปียโนแผ่วๆขาดขาดหายหายจึงได้เดินตามเสียงนั้นไปและได้เห็นหญิงสาวคนนั้นนั่งอยู่ที่หน้าแกรนเปียโนใหญ่หันหน้าออกทางหน้าต่าง คุณคังรออยู่ที่ห้องอาหารค่ะ เมย์ยังไม่หิวให้เขากินกันไปก่อน เสียงหล่อนห้วนทั้งยังไม่ยอมหันกลับมา วันนี้เมื่อเมวลีกลับมาบ้านซกเตียงถึงกับตะลึงที่หล่อนเปลี่ยนรูปลักษณ์จากสาวเปรี้ยวมาเป็นใครคนหนึ่งที่น่ารักไม่น้อย ไปเถอะค่ะซกเตียงไปบอกเขาว่าเมจะรอพี่ปีเตอร์ เมวลีพูดเสียงรำคาญให้ซกเตียงต้องอุทานในใจ แม่เจ้าหล่อนช่างเปิดเผยความในใจโจ่งแจ้งไม่กลัวใครถึงเพียงนี้เชียวหรือ แต่คุณคังบอกว่าเสี่ยเล็กจะไม่กลับมากินข้าวบ้าน ถึงยังไงเมก็จะรอ เมวลีกระแทกนิ้วลงบนคีย์ให้เกิดเสียงสูงต่ำจนซกเตียงสะดุ้งรีบถอยออกมาอย่างรวดเร็ว ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณเมวลีจะรอเสี่ยเล็กทำไมเธอไม่ได้บอก ก็ไหนอาคังบอกว่าเสี่ยเล็กจะไปรับใครที่สนามบินไม่ใช่หรือ แม่ฮะ อาคินลากเสียงแล้วพยักหน้าให้สาวใช้อีกคนเข้ามาตักข้าว ช่างเขาเถอะ ช่างอะไร ลีเมดุ ฉันไม่เข้าใจแกจริงๆนะอาคังอยู่ๆก็พาใครก็ไม่รู้เข้ามาในบ้าน ถ้าเป็นคนดีก็ว่าไปอย่างนี่มาวันแรกก็บอกเสียแล้วว่าจะมาจับพี่ชายตัวเอง แม่พูดเกินไป หรือว่าไม่จริงดีนะที่เขาไม่จับแกเพราะฉันคงอกแตกตายถ้ามีสะใภ้อย่างนี้ เมย์เขาไม่ได้เสียหายอะไรเรียนเก่งรวยก็รวยสวยก็สวยยิ่งตอนนี้เขาทำผมแต่งตัวดีขึ้น ผมว่า perfect นา อาคินแกล้งยั่วทำให้ลีเมตาเขียวปัดและซกเตียงเบือนหน้าไปยิ้มทางอื่น เจ้าคังเดี๋ยวเถอะแกมาสะบัดสำนวนกับแม่แกนี่ยิ่งวันยิ่งร้ายนะและฉันบอกไว้เสียก่อนว่าห้ามชอบแม่คนนี้เป็นแค่เพื่อนก็พอแล้ว งั้นก็ยกให้พี่ปีเตอร์ไปแล้วกัน ก็ไม่ได้เหมือนกัน อะไรกันนี่ก็ไม่ได้โน่นก็ไม่ได้ รีบๆให้เขากลับไปเสียนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันต้องการอย่าลืมนะอาคังพี่ชายแกเขามีคู่รักแล้วไม่ต้องมายุยงส่งเสริม แต่พี่แจนไม่รู้อยู่ไหนแม่จะปล่อยให้พี่ปีเตอร์เฉาตายหรือฮะ แกจะยุให้แม่อกแตกตายหรือไง ผมพูดจริงๆนะ อาคินพูดหน้าตาเฉยแต่ในตาหลังแว่นเป็นประกายพราวระยับ บางทีผมก็ไม่เข้าใจแม่เอาเสียเลยเห็นเกลียดพี่ปีเตอร์ยังกับอะไรดีมาตอนนี้กลับหวงพี่เขาผู้หญิงคนไหนก็ไม่ให้เข้าใกล้จะเอายังไงกันแน่ เรื่องของผู้ใหญ่แกอย่ายุ่ง แกทำได้แค่อย่างเดียวคือกันแม่นั่นออกให้ห่างพี่ชายแกเท่านั้น อาคินยังไม่อยากหยุดพูดเพราะเขาคิดว่าการได้ปะทะคารมกับแม่เป็นเรื่องสนุกอย่างหนึ่งแต่พอเหลือบไปทางซกเตียงฝ่ายนั้นทำท่าบุ้ยใบ้ไปทางประตูอาคินจึงมองตามและแลเห็นเมวดีเดินเกาะแขนปุรณินเข้ามาด้วยท่าทางมีความสุขชายหนุ่มจึงลุกขึ้นยืนอย่างมีมารยาท ผมนึกว่าพี่ไม่กลับมาซะอีก ทีแรกก็ตั้งใจอย่างนั้น ปุรณินตอบยังไม่ทันจบประโยคเมวลีก็ขัดขึ้นว่า พอดีพี่ปีเตอร์ทราบว่าเมย์คอยอยู่เลยรีบกลับมาใช่ไหมล่ะคะเมื่อตอนเช้าพี่ปีเตอร์ก็บอกว่าจะพาพวกเราไปหาอะไรกินข้างนอกแต่พี่ปีเตอร์ก็ผิดนัด หญิงสาวยังเกาะแขนเขาอยู่ลีเมมองอย่างไม่สบอารมณ์เท่าไหร่ กินข้างนอกกับในบ้านก็เหมือนกันบางทีกุ๊กเราทำอร่อยกว่าด้วยซ้ำ เมวลีทำคล้ายไม่ได้ยินท่าทีของหล่อนเหมือนอยู่ในห้องนั้นเพียงสองคนกับปุรณิน แต่ไม่เป็นไรค่ะเมย์ไม่โกรธพี่ปีเตอร์แต่พี่ปีเตอร์ต้องทำตามสัญญาอย่างที่บอกเมย์ไว้เมื่อกี้นะคะว่าพรุ่งนี้วันหยุดพี่จะพาเมย์ไปเที่ยวเรือ อะไรนะ ลีเมลืมวางท่าทางเสียสนิทความไม่พอใจคุกกรุ่นจนหน้าบึ้ง อคินจึงรีบคลี่คลายสถานการณ์โดยบอกว่า พี่ปีเตอร์จะพาเราไปลงเรือฮะแม่ ผมไม่ได้เที่ยวทะเลมานานแล้วคงสนุกดีนะ ไม่ใช่เราอยะในอคิน เมวลีขัดอย่างไม่เกรงใจ พี่ปีเตอร์จะพาฉันไปคนเดียวต่างหาก ไม่มีใครเปิดทางให้ปุรณินพูดเพราะในทันทีที่เมวลีกล่าวจบลีเมพูดขึ้นทันที จะไปได้ยังไงพรุ่งนี้เสี่ยเล็กมีธุระ ปุรณินไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนั้นแต่เขาเริ่มรู้สึกรำคาญแกมขบขันที่ทุกคนทำเหมือนเขาเป็นหุ่นยนต์ชายหนุ่มปลดมือเมวลีออกอย่างสุภาพแตะไหล่เบาๆให้หล่อนไปนั่ง พรุ่งนี้ผมมีธุระอะไรนะครับคุณริว ก็นัดดื่มน้ำชาไงคะเสี่ยเล็กพรุ่งนี้ปลวีผู้หญิงที่สวยที่สุดของคุณจะมาดื่มน้ำชากับเราที่บ้านไม่ว่างก็ต้องว่างแล้วล่ะค่ะ ปุรณินไม่ได้ถามสักคำเขาเพียงแต่เลิกคิ้วแล้วเดินไปนั่งเมวลีทำหน้าแปลกหล่อนส่งเครื่องหมายคำถามไปยังอคินแต่ฝ่ายนั้นไม่ยอมสบตาด้วยเขามองซกเตียงนำจานสลัดผักมาวางให้ลีเมแล้วถามว่า แม่กินแค่นี้เองหรือ ปกติฉันไม่กินมื้อเย็นด้วยซ้ำ ลีเมกระแทกเสียงไม่ได้โกรธอคินกลับซึ้งใจด้วยซ้ำที่เขาเป็นห่วงแต่หมั่นไส้สาวน้อยที่ทำท่าราวกับเป็นเจ้าเข้าเจ้าของปุรณินยังไม่กระดากอายต่างหาก ถามดีๆก็ต้องดุด้วยหรออคินบ่น แม่ของเขาแม้จะดูสาวและสวยพริ้งแต่จู้จี้ขี้บ่นเหมือนคนแก่ไม่มีผิด กี่เดือนกี่ปีไม่เคยเปลี่ยนแปลงลีเมมองหน้าลูกชายเห็นเขาทำหน้าเมื่อยเลยแก้ตัวว่า ไม่ได้ดุเพียงแต่พูดความจริงให้ฟัง บ้านนี้เงียบลงตั้งแต่แกไปเรียนต่อแม่ก็เลยไม่มีใครกินเป็นเพื่อน ลีเมเกือบจะพูดว่าตั้งแต่จามอนตายไปความเงียบเหงาทำให้หล่อนยึดออฟฟิศเป็นบ้านที่สองขณะที่ปุรณินเข้าบ้านก็ต่อเมื่อตะวันลับฟ้าไปแล้วต่างคนต่างเก็บซ่อนความรู้สึกโดยใช้งานเป็นเครื่องบังหน้าคำพูดนั้นกระทบใจปุรณินด้วยเหมือนกัน มันทำให้เขาได้คิดและมองหล่อนอย่างเห็นใจ ตอนนี้อาคังกลับบ้านแล้วเราควรหาเวลาอยู่บ้านให้มากกว่าเดิมวันนี้หมอสไตล์โทรถึงผมหมอบอกว่าวันจันทร์จะแวะมาดูอาปาคุณจะอยู่บ้านไหม ที่แรกตั้งใจจะไปตีคัวน่าแต่เช้ามืดแต่อยู่รอพบหมอก่อนก็ได้ แม่จะไปที่นั่นทำไมฮะ ไปดูฟาร์มมะเขือเทศไงลูก ปีนี้ทางอีสต์โดนพายุไต้ฝุ่นหลายลูกติดติดกันพืชผักผลไม้เสียหายมากมายไม่เห็นหรือว่า ตามแจ็คอินเดอะบ็อกแมคโดนัลล์หรือร้านอาหารทั้งหลายเขาจะติดป้ายบอกถึงการขาดแคลนผักและมะเขือเทศทุกคนก็เลยมุ่งมาทางเวสต์ทำให้เราได้ออเดอร์เพิ่มมากขึ้น2 เท่าแม่เลยอยากจะแวะไปดูสักหน่อย งั้นผมจะไปเป็นเพื่อนแม่เมล่ะไปด้วยกันไหม เมวลียักไหล่ ติคัวน่าชายแดนเม็กซิโกใช่ไหมมีอะไรน่าดูล่ะ สิ่งที่เราไม่เคยเห็นนั่นคือความน่าดูล่ะ ให้เกียมขับรถไปเถอะเขายังพอชำนาญทางเพราะเคยไปด้วยกันหลายหนแล้วถ้าไม่ติดอะไรผมอาจจะไปด้วยขากลับจะได้แวะดูรีสอร์ท ที่มาลิบูพร้อมกัน เมวลียิ้มออกทันที พี่ปีเตอร์ไปเมย์ก็ไปด้วย เราไปธุระไม่ได้ไปเที่ยว ลีเมพูดลอยๆไม่เจาะจงว่าพูดกับใครเป็นพิเศษแล้วจึงหันไปทางปุรณิน ทำไมเสี่ยเล็กถึงอยากไปที่รีสอร์ทนั่น เอาไว้กินข้าวเสร็จแล้วคุยกันผมว่าคุณริวก็ควรจะต้องรับรู้เรื่องนี้ไว้เหมือนกัน ลีเมพยักหน้าเสียงของเขาเรียบก็จริงแต่ใบหน้าแฝงความกังวลให้เห็นชัดเจน เมวลีกันตัวอาคินไว้ไม่ให้ไปไหนเพราะเมื่อรับประทานอาหารเสร็จลีเมสั่งซกเตียงให้ยกเครื่องดื่มร้อนๆตามไปในห้องหนังสือ ฉันมีธุระกับเสี่ยเล็กห้ามใครรบกวน เมวลียักไหล่โดยไม่กลัวคนเห็นหล่อนไม่โง่ถึงกับดูท่าทีลีเมไม่ออก คำสั่งนั้นหมายถึงหล่อนโดยตรง แม่ไม่ชอบฉันแปลกจริงฉันไม่ได้ทำอะไรให้สักหน่อย หล่อนโพล่งออกกับอาคินโดยไม่สนใจว่าเขาจะรู้สึกเช่นไรอาคินงงจนขำเขากำลังไม่แน่ใจว่าคิดถูกหรือผิดที่พาเมวลีมาด้วยเมื่อเรียนอยู่ด้วยกันที่อังกฤษเมวลีเป็นเพื่อนสาวคนแรกที่เขาสนิทสนมด้วยเพราะความเปิดเผยมีน้ำใจและสนุกสนาน เมวลีทำให้เขาหายเหงา ที่ต้องออกจากบ้านมาอยู่ท่ามกลางคนแปลกหน้าหล่อนทำให้ความหวาดกลัวลึกๆของเขาหายไปเมื่อตั้งตัวเป็นผู้พิทักษ์ไม่ยอมให้ใครมารังแกเขาได้ เราเรียนชั้นเดียวก็จริงแต่เธออ่อนกว่าฉัน เพราะฉะนั้นฉันคอยดูแลเธอเองไม่ต้องกลัว ตอนนั้นเข้าไปอเมริกาใหม่ๆเรื่องภาษานั้นไม่ต้องพูดถึงความรู้แน่นเปรี้ยเพราะเรียนพิเศษทุกเมื่อเชื่อวันในขณะที่เมวลีย่ำอยู่ชั้นเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกเขาช่วยติววิชาให้และหล่อนก็กอดคอเป็นเพื่อนรักกับเขาเมวลีน่ารักกว่าตอนนี้มากมายนัก แทนที่จะว่าคนโน้นคนนี้ไม่ชอบทำไมไม่ถามตัวเองว่าเขาไม่ชอบเราเพราะอะไร อย่ามาสัมบัติสำนวนนะนายอาคินหล่อนแหวใส่แล้วก็ถอนใจวิจารณ์อีกว่า แม่เธอก็ดูทันสมัยดีแต่ความคิดคร่ำครึฉันพอเดาออกว่าเขาไม่ชอบเพราะฉันชอบพี่ปีเตอร์ก็แล้วมันผิดตรงไหนล่ะชอบก็บอกว่าชอบทำไมต้องโกหกปิดบังพี่เขาก็ยังโสดอยู่ฉันไม่ได้ไปแย่งใครสักหน่อย เมย์เพิ่งรู้จักพี่ปีเตอร์ อาคินกล่าวคล้ายจะแย้งเมวลียักไหล่อีกครั้งถามรวนๆ แล้วเป็นไงฉันเจอเธอครั้งแรกฉันก็ชอบเธอแต่ก็ไม่ได้ชอบอย่างแฟนฝันธงได้เลยคนเราเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บว่าเป็นมิตรหรือศัตรูไม่จำเป็นต้องใช้เวลาสักหน่อยสำหรับพี่ปีเตอร์ฉันชอบเขาชอบมากๆอย่างที่ไม่เคยชอบใครมาก่อนชอบอย่างผู้หญิงชอบผู้ชายพูดอย่างนี้ผิดอีกสิเป็นผู้หญิงไม่ควรพูดหรือแสดงอารมณ์โจ่งแจ้งแต่ฉันเป็นผู้หญิงสมัยใหม่นะไม่อยากอ้อมค้อมทำไมจึงรับไม่ได้ เพราะเราเป็นคนไทยมั้งถึงไม่ควรทำอะไรโจ่งแจ้งนัก เมมาได้แค่วันสองวันแต่เปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าดูแล้วมันชัดเจนเกินไปผมเองยังอึดอัดแทนที่พูดนี่หวังว่าคงไม่ได้หึงฉันหรอกนะ เมวลีพูดอย่างเยาะๆทำให้อคินถึงกับอึ้งไปหน้าแดงจนเห็นชัด คุณเข้าใจผิด ล้อเล่นหรอกนาเพราะยังไงเราก็เป็นมากกว่าเพื่อน ไม่ได้อยู่แล้วแต่มีอยู่ข้อหนึ่งที่ฉันอยากถามผู้หญิงที่ชื่อปรวีคือใครฉันต้องการรู้อย่างละเอียดเลยนะอาคัง เหมือนอย่างที่เมย์อยากรู้เรื่องพี่แจนงั้นหรือ มากกว่าเมวลียอมรับโดยไม่บิดพริ้ว เพราะเขากำลังจะมาหาพี่ปีเตอร์พรุ่งนี้เขามีตัวตนในขณะที่ขจารินเหมือนคนที่สาบสูญไปแล้วฉันไม่จำเป็นต้องวิตกใช่ไหมล่ะ ปุรณินใช้เหล็กแหลมเขี่ยไฟในเตาผิง ที่กำลังจะมอดให้คุกกรุ่นขึ้นมาอีกครั้ง อากาศภายในห้องจึงอุ่นสบายยิ่งนัก ลีเมมองด้านหลังของร่างสูงสง่าขณะยกถ้วยน้ำชาขึ้นจิบช้าๆหล่อนนั่งที่เก้าอี้บุนวมพนักสูงในหมู่ชุดรับแขกกลางห้องใต้แชนเดเลียมหึมาโดยไม่คิดมาก่อนเลยว่าเขาและหล่อนจะมาญาติดีกันในที่สุด ปุรณินหันกลับมาช้าๆเขาชะงักเมื่อเห็นสายตาที่จ้องมองแบบไม่กระพริบของหล่อน ชายหนุ่มเข้าใจดีว่าแม้บัดนี้ลีเมจะยอมรับเขามากขึ้น แต่ก็มีบางครั้งเหมือนกันที่หล่อนยังคลางแคลงในตัวเขาชายหนุ่มหยิบถ้วยกาแฟบนโต๊ะทำงานแล้วเดินมานั่งตรงกันข้าม พูดโดยไม่มองหน้า คุณกำลังคิดถึงความหลัง เขาเดาทำให้ลีเมหัวเราะแม้ในตาจะเป็นละอองขึ้น ก็ไม่เชิงนักฉันกำลังคิดว่าบ้านนี้ใหญ่เหลือเกินเหงาเหลือเกินมีเราอยู่เพียงสองคนเท่านั้น คุณเอาคังไปไว้ที่ไหนเมวลีอีกซกเตียงเกี้ยมก็อยู่ แต่คนเหล่านั้นไม่ได้ผ่านอะไรต่อมิอะไรเหมือนอย่างเราเขาจะไม่มีวันเข้าใจสิ่งที่เราสูญเสียโดยเฉพาะอาคัง จริงๆนะทุกวันนี้ฉันยังคิดไม่ตกว่าควรให้เขารู้ดีไหมว่าเจ้าสัวไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของเขา แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร ปุรณินท้วงอย่างไม่เห็นด้วย อารองก็ตายไปแล้วอาปายังไม่ฟื้นแต่อาคังกำลังมีอนาคตที่สดใสทำไมเราต้องให้เขามาสะดุดกับความจริงที่ไม่ทำให้อะไรดีขึ้น คุณคิดอย่างนั้นหรือ ปุรณินยิ้มลีเมต้องการให้เขายืนยันเพื่อความมั่นใจในเมื่อเวลานี้มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ความจริงเกี่ยวกับอาคิน ลีเมต้องการคำประกันจากปากเขาว่าทุกสิ่งทุกอย่างของอาคังจะไม่มีวันเปลี่ยนมือนั่นคือความรักของแม่ สิ่งที่ผมพูดกับคุณริวเมื่อ3 ปีก่อนคือคำพูดของผมวันนี้ ขอบคุณเสี่ยเล็ก ฉันก็รู้ว่าคุณรักอาคังแค่ไหน ลีเมสบายใจขึ้นหล่อนขยับตัวแล้วพูดว่า สักวันหนึ่งเถอะฉันคงมีโอกาสตอบแทนคุณบ้าง ชีวิตผมต้องการเพียงอย่างเดียว ให้ขจารินกลับมาลีเมกล่าวอย่างรู้ทัน ไม่แน่นะวันนี้เขาอาจอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลคุณนักก็ได้ คุณริวพูดที่โต๊ะอาหารว่าคนที่จะมาพรุ่งนี้คือปาลวี ชายหนุ่มแย้ง น่าเสียดายที่ผมเลือกไม่ได้แต่ก็ช่างเถอะว่าแต่เขาเป็นอย่างไรบ้าง ก็ยังสวยบาดตาบาดใจเหมือนเดิมคุณคงแปลกใจหากฉันบอกว่าพบเขาที่สุสานเขาไปเยี่ยมหลุมศพแอนรูว่าไปแล้วน้องชายฉันก็ไม่ใช่คนสิ้นไร้ไม้ตอกเสียเลยทีเดียวตายแล้วยังมีคนคิดถึงโดยเฉพาะคนคนนั้นคือลูกสาวอินทวงศ์คนที่สั่งฆ่าแอนรู แม้แต่ตำรวจยังไม่มีหลักฐานจนกระทั่งบัดนี้ เพราะแอนรูไม่ใช่พลเมืองของเขาเลยไม่มีใครสนใจสืบสวนอย่างจริงจัง แต่ฉันรู้ว่าแอนรูทำงานให้อินทวงศ์ รู้แม้กระทั่งว่าอินทวงศ์สั่งให้เขาฆ่าเจ้าสัวคังเฉียวแต่กระสุนพลาดไปโดนพิพิธอากงของขจารินตาย ปุรณินนั่งนิ่งขึงอินทวงศ์คนที่อ้างตัวเป็นพ่อบังเกิดเกล้าของเขาไม่ใช่ใครอื่นเสียงลีเมดังต่อไปว่า ฉันเข้าใจคุณเสี่ยเล็กว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกคุณปล่อยเวลาให้ล่วงไปโดยไม่ได้ทำอะไรเลย ที่พูด ไม่ได้อยากตำหนิหรอกนะแต่ฉันอยากให้คุณหันมาสู้ความจริงให้มันรู้ไปว่าคุณคือใครกันแน่ต่อให้เป็นลูกอินทวงศ์เป็นพี่ชายปาลวีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเลวได้บริสุทธิ์เหมือนอินทวงศ์แต่จะโทษอินทวงศ์เลยก็ไม่ถูกเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีที่มาที่ไป ครอบครัวเขาอาจโดนกระทำมาก่อนถึงมีการตอบสนองกันเป็นลูกโซ่อย่างนี้ เสี่ยเล็กคุณฟังฉันหรือเปล่า ดวงตาคมลึกที่มองตอบลีเมคือการให้สัญญาณว่าเขานิ่งฟังลีเมทุกคำพูดเป็นครั้งแรกที่ปุรณินคิดว่าลีเมพูดถูกเขาควรหยุดการวิ่งหนีตัวเองเสียทีปุรณินเงียบไปนานจึงได้เอ่ยว่า ผมไม่รู้ว่าควรจะเริ่มที่ไหน ลีเมยิ้มอย่างตื้นตันในที่สุดปุรณินก็ฟังหล่อน ม่านบางๆที่โรยตัวกั้นที่ทางระหว่างเขากับหล่อนหายวับไปโดยสิ้นเชิงพรุ่งนี้ปาลวีจะมาดื่มน้ำชากันเรียบร้อยคุณควรหาโอกาสพบเขาตามลำพังฉันจะกันเมวลีให้เองชายหนุ่มเลิกคิ้วสูง เมวลีไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ ก็เด็กนั่นพยายามทำตัวเป็นเงาคุณตลอดเวลาไม่ใช่หรือคุณจะคุยกับปาลวีจะสะดวกได้อย่างไรจะบอกให้นะเสี่ยเล็กคุณอย่าตามใจเด็กคนนั้นให้มากนัก เมวลีเป็นเพื่อนรักของอาคังเข้ามาด้วยกันจะให้ทำอย่างไร ก็แค่เพื่อนเท่านั้นไม่ใช่คู่รักสักหน่อยอย่าไปสนใจไม่ต้องตามใจได้เป็นดี คุณกำลังอคติ ช่างเถอะฉันรู้ก็แล้วกันว่าอะไรเป็นอะไรคุณล่ะไหนบอกมีเรื่องจะพูดเกี่ยวกับรีสอร์ทที่มาลิบูทำไมมีปัญหาหรือเห็นสีหน้าคุณไม่ค่อยดีเลยที่โต๊ะอาหาร ผมไปรับพี่ชายวาลิยาที่สนามบิน เขาพักที่เดลโคโรนาโดโฮเทลบุรพัฒน์มาประชุมที่รีสอร์ทที่มาลิบูใกล้ที่ของเราซึ่งมันถูกไฟไหม้เมื่อหลายปีก่อนแล้วก็ทิ้งร้างไว้อย่างนั้นตอนนี้เดเนียลคอเศรษฐีใหญ่ที่กำลังมีปัญหาเรื่องหุ้นริปป้าเขาจะทำรีสอร์ทแข่งกับเราคนที่จะมาร่วมลงทุนกับเดเนียลคือบุรพัฒน์และอินทวงศ์ ชื่อนี้อีกแล้วหรือ ใช่ปุรณินพยักหน้ารับอย่างเคร่งขรึม ผมพบอินทวงศ์คืนนี้ก่อนกลับบ้านเขาต้องการให้เราขายรีสอร์ทของอาปาให้เดเนียล ทางเขาจะได้มีที่ดินผืนเดียวโดยไม่มีเราให้เกะกะสายตาหรือไม่ก็เป็นหุ้นส่วนกับเขา ฝันไปเถอะ ลีเมโมโหสุดขีดจนลืมตัวหล่อนถือว่าอินทวงศ์สบประมาทที่เสนอความคิดเช่นนั้น พวกเขาคงไม่เดินทางสายเดียวกับอินทวงศ์แน่ฉันไม่เข้าใจว่าถ้าเพื่อนคุณพี่ชายวาริยาซึ่งถ้าพูดไปแล้วก็ต้องเป็นหลานเจ้าสัวซันทำไมถึงไม่ห้ามปรามเขาบ้าง ปุรพัฒน์เป็นผู้ใหญ่แล้วเขามีกิจการมีความคิดเป็นของตัวเองเรื่องเช่นนี้ก้าวก่ายกันไม่ได้ผมไม่โทษท่านหรอกครับคุณลุงท่านเป็นคนกลางผมเห็นใจท่านที่สำคัญบุรพัฒน์ไม่รู้เรื่องของผมกับอินทวงศ์ ลีเมลุกขึ้นยืนหล่อนมองปุรณินอย่างเห็นใจ ไม่รู้ทำไมเราถึงต้องวนเวียนใกล้ชิดกับเขาอยู่ตลอดเวลาเงียบหายไปหลายปีนึกว่าคงจากกันไปแล้วที่ไหนได้ต้องกลับมาผจญกันอีก ลีเมขมวดคิ้วทำหน้าไม่เข้าใจเมื่อเห็นปุรณินยิ้มทั้งที่เขาควรจะเคร่งเครียดเช่นทุกครั้งที่พูดถึงอินทวงศ์อดไม่ได้เลยต้องพูดว่า คุณก็อีกคนเสียเล็ก ปุรณินหัวเราะเบาๆเขาเองไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะทนฟังชื่ออินทวงศ์ได้อย่างสงบโดยไม่ระคายใจ คุณริวลืมไปแล้วว่าเพิ่งเตือนผมหยกหยกให้หันหน้าสู้ความจริงเพราะฉะนั้นต่อให้อินทวงศ์มายืนตรงหน้าผมก็จะไม่หนีอีกแล้วมันก็แปลกนะที่พอได้คิดผมก็รู้สึกโล่งยังไม่เคยเป็นมาก่อนเลยเรื่องนี้ต้องขอบคุณคุณริวเฮ้ย ลีเมยกมือบอกเขินๆแต่ก็รีบสารภาพเหมือนกันว่า ฉันเองไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันว่าจะมีวันนี้วันที่เราสองคนนั่งพูดจากันดีๆปรึกษาหารือแบบคนในครอบครัวเดียวกัน นี่หากเจ้าสัวรู้ อาปาคงดีใจมากเพราะท่านหวังอยากเห็นครอบครัวเป็นปึกแผ่นแน่นแฟ้นมานานแล้ว เขาเดินมาส่งลีเมที่ประตูพอเปิดก็เห็นเมวลีเดินมาถึงพอดี พี่ปีเตอร์ ดึกแล้วยังไม่นอนอีกหรือ ลีเมเปลี่ยนสีหน้าแต่อีกฝ่ายหนึ่งมีท่าทางไม่ยี่ระ เมยังไม่ได้ good night พี่ปีเตอร์เลยเดี๋ยวนอนไม่หลับ เมวลีพูดเสียงธรรมดาและตรงไปตรงมาที่สุดจนกระทั่งลีเมเกือบสะอึก เมวลีเป็นกระจกเงาที่ส่องให้ลีเมเห็นว่าสมัยยังเป็นสาวหล่อนก็มีพฤติกรรมที่ไม่น่าดูเช่นนี้เหมือนกัน เรากำลังจะไปนอนกันอยู่แล้ว งั้นขอเวลาเมนิดเดียว เมวลีเดินผ่านลีเมเข้าไปหาปุรณินแล้วเขย่งตัวจูบแก้มเขาเบาๆ Good night ค่ะพี่ปีเตอร์